สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรมาฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่ามานูเอล อูกาเต้ได้เข้าไปบอกกับบริหารปารีสว่าเขายอมลดค่าตัวของเขาลงมาเพื่อเปิดทางให้เขาได้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตัวจริงของเขาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของลุยส์ เอ็นริเก้นะครับซึ่งว่ากันว่านะครับในขณะนี้เนี่ยแมนยูพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของอูกาเต้ในราคา 45 ล้านยูโรเท่านั้นแต่ถ้าว่าทางปารีสเนี่ยได้ตั้งค่าตัวของอูกาเต้อยู่ที่ 60 ล้านยูโรและดูเหมือนว่าปัจจุบันพวกเขาก็จะยอมลดลงมาเหลือ 52 ล้านยูโรซึ่ง 52 ล้านยูโรตรงนี้นะครับก็ยังไม่เพียงพอที่แมนยูจะจ่ายให้กับปารีสนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีของอูกาเต้เนี่ยแมนยูก็ยังพอจะมีหวังนะครับเพราะว่าปารีสเองเนี่ยก็เพิ่งจะปิดดีลคว้าตัวเจ้าเนเวสไปร่วมทีมของเขานะครับด้วยค่าตัวค่อนข้างจะสูงเหมือนกันซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ปารีสจะต้องปล่อยผู้เล่นออกจากทีมอย่างน้อย 1-2 คนนะครับและแน่นอนว่าในกรณีนี้แมนยูก็รู้ดีว่าปารีสจำเป็นจะต้องปล่อยผู้เล่นออกนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยแมนยูก็กำลังรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะลองยื่นข้อเสนอให้ปารีสในการคว้าตัวอูกาเต้มาร่วมทีมนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการที่แมนยูจะได้อูกาเต้เข้ามาร่วมทีมเนี่ยแมนยูจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นกองกลางของพวกเขาออกอย่างน้อย 1-2 คน 1. สกอตแม็กโทเมเน่ 2. casemiro และถ้าเกิดว่าแมนยูไม่ขายสกอตแม็กโทเมเน่กับ casemiro ออกจากทีมแถมยังดึงอูกาเต้เข้ามาร่วมทีมอีกเนี่ยแมนยูก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎการเงินที่ทางยูฟ่านั้นตั้งไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก RMC นะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอสนะครับที่ต่อมารายงานว่าผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากต้องการที่จะเก็บ casemiro ไว้กับทีมต่อไปแต่ถ้าว่าบอร์ดบริหารอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟต้องการที่จะขาย casemiro ออกจากทีมให้เร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเพดานค่าเหนื่อยของ casemiro นั้นสูงเกินไปนะครับและก็ดูเหมือนว่าในกรณีของ casemiro นะครับบอร์ดบริหารแมนยูสตาฟโค้ชรวมถึงเทนฮากเนี่ยกำลังถกเถียงกันอย่างจริงจังในกรณีของเขาว่าจะเก็บอยู่ต่อหรือจะขายเขาออกจากทีมถ้าเกิดว่าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมายกย่อง casemiro ในนัดที่แมนยูพบกับแมนซิตี้ในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์นะครับและก็หมายมั่นปั้นตาอยากจะให้ casemiro อยู่กับทีมต่อไป ด้วยประสบการณ์ที่เขามีและอีกอย่างเนี่ยเทนฮากก็เชื่อมั่นว่าในฤดูกาลนี้ทาง casemiro จะยกระดับผลงานของเขาขึ้นมาได้ดีเหมือนแต่ก่อนหลังจากที่ผิดพลาดมาในซีซั่นที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าทางเซอร์จิม แรตคลิฟเองเนี่ยก็ต้องการที่จะขาย casemiro ออกจากทีมเพื่อที่จะดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับและอีกอย่างการที่ขาย casemiro ออกจากทีมเนี่ยก็จะทำให้แมนยูสามารถลดเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะลงได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดขาย casemiro ออก1คนเนี่ยแมนยูก็อาจจะเสริมทัพเข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยไม่ก็1คน2คนหรือ3คนก็เป็นไปได้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าแมนยูไม่สามารถขาย casemiro ออกจากทีมได้ตำแหน่งกองกลางที่พวกเขาอาจจะปล่อยออกจากทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นสกอตแม็กโทเมเน่หรือไม่ก็อาจจะเป็นคริสเตียน eriksen ที่พวกเขาจะปล่อยออกนะครับโดยสาเหตุที่แมนยูจำเป็นจะต้องปล่อยกองกลางออกนะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการนักเตะคนใหม่หรือกองกลางคนใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่อยกระดับทีมขึ้นให้มันดีขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับและอีกอย่างนะครับทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยก็ต้องการจะ reset ค่าเหนื่อยของนักเตะแมนยูซึ่งพวกเขาเนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยสูงให้กับนักเตะที่สมควรจะได้รับจริงๆเท่านั้นนะครับและสาเหตุที่บอร์ดบริหารแมนยูต้องการจะปรับหรือ reset ค่าเหนื่อยของนักเตะแมนยูใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขาอยากจะหลีกเลี่ยงต่อกฎการเงินที่ทางยูฟ่านั้นตั้งไว้นั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่านักเตะกองกลางของแมนยูเนี่ยจะเป็นใครที่จะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์นะฮะที่ออกมารายงานว่านักเตะดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อามาดและก็โทบี้คอลเยอร์นะครับจะยังอยู่กับสโมสรต่อไปแม้จะสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะนี้โดยแมนยูจะไม่มีแผนปล่อยสองนักเตะรายนี้ออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยืมตัวหรือรูปแบบการขายถาวรนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับนักเตะ2คนนี้เนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอดการทัวร์ pre-season ของสโมสรโดยเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึงเทนฮากเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันว่าเด็ก2คนนี้เป็นคนมีของและมีโอกาสที่จะดึงขึ้นติดทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับในซีซั่นนี้นะครับและดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากนะครับก็จะหมายมั่นปั้นตาที่จะดัน2นักเตะรายนี้เป็นไปตามแผนตามที่เขาเคยทำกับ garnacho และก็คอปปี้เมนูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลากัสเซลตาเดลโลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรโบโลญญานะครับต้องการจะเซ็นสัญญายืมตัวกับฟาโกโดเปเลสตีและก็จะยื่นเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาถาวรกับเขาด้วยถ้าเกิดว่าเขาสร้างผลงานได้น่าประทับใจที่โบโลญญานะครับโดยว่ากันว่านะครับทางฟากูโดเปเลสเตเนี่ยมีโอกาสจะได้ออกจากสโมสรแมนยูไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยืมตัวหรือไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบถาวรและอีกอย่างเนี่ยก็เคยมีข่าววงในไปด้วยนะครับว่าทางนักเตะเองเนี่ยต้องการจะย้ายออกจากแมนยูให้เร็วสุดเพราะว่าถึงแม้เขาอยู่สโมสรแมนยูต่อไป เขาก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสในการลงเล่นและอีกอย่างเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะติดทีมชาติอุรุกวัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากเนี่ยก็มีแผนที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยืมตัวหรือรูปแบบถาวรนะครับโดยสาเหตุที่เทนฮากอยากจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับก็เพราะว่าฟาโกโดเปเรเตเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นตามระบบหรือตามแผนที่เทนฮากนั้นวางไว้และอีกอย่างถึงแม้ว่าฟาโกโดจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปเขาก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากเท่าที่สมควรนะครับเพราะว่าเทนฮากเขามีระบบลูกรักนะฮะและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเทนฮากปล่อยฟาโกโดเปเรตีออกจากทีมได้เนี่ยเทนฮากก็มีโอกาสหรือมีสิทธิ์นะครับที่จะเสริมนักเตะแนวรุกเข้ามาสู่ทีมได้อย่างน้อย1คนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่เรามารายงานว่าในตอนแรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่เต็มใจที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับ bruno เลยเนื่องจากว่าทางกลุ่มทุนอินออสเนี่ยพยายามที่จะลดต้นทุนค่าจ้างหรือค่าเหนื่อยลงและอีกอย่างเองพวกเขาก็ต้องการจะจำกัดอิทธิพลของผู้เล่นลงไม่ให้ว่าใหญ่กว่าสโมสรอะไรประมาณนี้แหละครับทางบอร์ดบริหารแมนยูเขามองว่าถ้าเกิดว่าอยู่นานไปเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวมันจะคุมไม่อยู่นะครับมันจะใหญ่กว่าโค้ชนะประมาณนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่ากลุ่มทุนอินออสของเซอร์จิมแรตคลิฟจะมองอีกมุมนึงเนี่ยแต่ในทางกลับกันนะครับเหล่าผู้อาวุโสที่แมนยูเนี่ยกลับมองเห็นพ้องต้องกันว่า bruno เนี่ยสมควรจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะเพราะว่าเขามีความทุ่มเทแล้วก็เขาเป็นคนที่สามารถ เป็น key man สำคัญของแมนยูได้นะครับในการพลิกเกมหรือแก้เกมในบางสถานการณ์ที่อยู่ในภาวะกดดันในสนามนะฮะและอีกอย่างเนี่ยผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากนะครับก็ได้ยกย่องให้ bruno เฟรนเดสเนี่ยเป็น key man หรือบุคคลสำคัญในการสร้างทีมใหม่ของเขาเลยและเทนฮากเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ผลักดันให้บอร์ดบริหารแมนยูเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับ bruno เฟรนเดสอีกด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับ bruno เฟรนเดสเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรแต่ในทางกลับกันนะครับ casemiro เนี่ยจะถูกลดค่าเหนื่อยลง 25% หลังจากที่ไม่สามารถพาแมนยูผ่านเข้ารอบไปเล่นในการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับข่าวแมนยู